บางคนก็รู้อยู่ว่าชีวิตนี่มัน มีการแตกดับเป็นที่สุด แต่แล้วตัณหามันไม่ยอมหรอก เอาตายก็ช่างมันเราจะหาไปให้ลูกให้หลาน แม้ว่าเราจะไม่ได้บริโภคก็ตามสมบัติเหล่านี้นะ เราจะหาไปให้ลูกให้หลาน คิดอย่างนั้นแล้วก็แสวงหา สั่งสมเข้าไป ตัวเองก็อาศัยความสุข จากลาภยศเหล่านั้น ไป แล้วไม่คิด สั่งสมบุญกุศลสืบต่อ อย่างนี้นะท่านเรียกว่าหลงความเมา ผู้มียศก็เมาในยศ ผู้มีลาภก็เมาในลาภนั่นแหละ ผู้มีรูปสวยรูปงามก็เมาในรูปสวยรูปงาม เลยไม่ได้เข้าวัดเข้าวาไม่ได้ไหว้พระไม่